สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงจ้ะ ไปค่ะได้เวลาเฮา หลังจากที่เก็บเห็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะไปตักบลูเบอร์รี่กันค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเดี๋ยวฝนจะตก เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตีไปตักบลูเบอร์รี่ก่อนจัก ถังสองถัง นะคะ เพราะว่าฝนตกเฮาก็สิ มื้ออื่นเฮาก็สิบ่ได้ไปเก็บจ้ะ ก็สิไปพุ่นละทางที่เฮาจอดรถเพราะว่าที่เห็นว่ามันส่งหลายๆนะคะสิไปเบิ่งเนาะก็สิแวะไปเบิ่งเห็ดนำจ้ะ ไปไปนำกันค่ะพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ดีอยู่ค่ะ มีแดดเนาะ แต่ว่าหวังว่าจะบ่มีฮีนค่ะ อากาศมีแดดเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอุ๊ยเขียดอีน้อยนี่ค่ะ หมอเฮตีมา ถ่ายโดรนตอนหน้าหนาวนะคะมันอันนี้เนาะ ตอนนั้นที่ว่ามันโล่งๆอ่ะจ้ะ นี่ ที่ตัก อันนี้มันอยู่บ้านพักร้อนจ้ะเอาไว้ เอาไว้บ้านพักร้อนอันนึงเพื่อเฮามาเฮาสิมาตัก เฮ็ดแพนโคกแพนเค้กเฮ็ดยงเฮ็ดแยมกัน โอเคค่ะเดี๋ยว ขอ นู่นนะบ้านพักร้อนเขาเจ้าอีกหลังหนึ่ง นู่นจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บกันเด้อค่ะเดี๋ยวจะสองกระถางก่อนจะพาไปเบิ่งเก็บจะพาไปเก็บเห็ดต่อเนาะ เก็บเห็ดก็อยู่ข้างล่างพุ่นละจ้ะแต่สิมีพวกเห็ดเพิงค่ะลงค่ะล่างก็ว่ากันไปเนาะ ตีขอเก็บละเอ้ย เอ่อบลูเบอร์รี่ก่อนโอ๊ย ยังก็สิเอาค่ะบลูเบอร์รี่ก็สิเอาราสเบอร์รี่ก็สิเอา จะแนวสิเอาจ้ะพี่น้องโอ้ยเงินเนาะเงิน ทำให้ฉันอยากจริงๆเลย เดี๋ยวบอกพี่เพิ่นว่า แต่ถ้ามันเยอะเดี๋ยวหนูจะโทรบอกเด้ เห็นพี่เพิ่นมาเก็บนำว่ามีหมู่เก็บจ้ะ โอ้แต่ว่ามันหลายเด้อค่ะพี่น้องเอาขึ้นตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยว เนี่ย แต่มันจะเป็นจังใดเนี่ยค่ะดูดู มันจะฟอบ่ฟอ ฟอบ่ฟอเนี่ยค่ะ เดี๋ยวตั้งกระเป๋าก่อน หาทางขึ้นก่อนเลยค่ะ หน่วยใหญ่ดูเด้ อุ๊บ เก็บคนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปตั้งไว้ก่อนค่ะ มองดูค่ะดำเปื่อยๆอยู่ อุ๊บ เป็นมันบ่ไข่ง่ายปานใดแต่ว่ามันหลายอยู่เด้ โอเคค่ะตั้งก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เปมานำจ้ะ เก็บคนเดียวก็หมดแล้วนี่ปลานี่ เพราะว่ามัน ปลาบ่ใหญ่จ้ะ ส่วนพี่มันมาอย่างดีตี <laughs> พี่แล้วหัวเราะ มองเพิ่นเก็บหลายกว่านี้อีกจ้ะ คือว่าเนาะ เป็นยังไงจ้ะ ว้ายเห็นฟอแล้วพี่น้องฟอฟอฟอ ตัวฟอนี่ตักไปให้ลุงก่อนค่ะ ไอ้ตัวบ่ฟอเดี๋ยวจะตักอยู่ ฟอจ้ะ ตักให้ลุงแล้วก็ตักไปเลย ตัวบ่ฟอนะคะติสิตักอยู่บ้านพักร้อนเนาะ ส่งมันบ่ฟอจ้ะ ได้จักห้าโลอยู่ค่ะ วันนี้ไปให้คุณลุงสัก สิบยี่สิบโล ก็ว่ากันไป อืมจ้ะ ช่วงหาเงิน บ่กี่เดือนค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮากะ เนาะค่ะเพิ่นก็อยากมาเก็บเด้หลายคนคอมเมนต์เนาะค่ะว่าอยากเอออยากมาเก็บผลไม้เก็บ อันเนี้ยนี่ขายเนาะในเมืองนอก แต่ตามกฎหมายเพิ่นแล้วเพิ่นก็ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเทกัน ดูสิมันฟอบ่ มันฟอบ่พี่น้อง ก็ฟอกับบ่ฟอค่ะ ทั้งฟอทั้งบ่ฟอแต่ว่าฟอหลายเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวตักเลยเนาะ ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ ถุงมืออะนะคะล้างจาน ใส่เพราะมันบ่สอยมือสอยมือจ้ะ อ๋อถุงมือก็ได้เนาะ บ่ได้ใส่โดนเปื่อยหมดแล้ว ตักจ้า อันนี้ให้คุณลุง มันนี้ต้องร้อนๆเนาะ ตรงนี้ดกจ้ะมองดู อยากเห็นน้ำตีบ่จ้ะ ดก เนี่ย โอ้ย ดกหลาย เดี๋ยวเอาใหม่ออกก่อน ไปจ้ะเก็บบลูเบอร์รี่ได้น้อยนึงแล้วสิพาไปเบิ่งเห็ดเนาะ เดี๋ยวติหาทางไปก่อนไปตรงนี้ก็ได้เนาะ ขี้คร้านลงไปข้างล่างจ้ะ ออกได้บ่เนาะ ตรงนี้มันจะมีเห็ดอยู่ เดี๋ยวสิพาย่างไปข้างล่างอีกน้อยนึงจ้ะ โอ้ย เคยเก็บแล้วค่ะก็เลยรู้ว่ามันมีตรงนี้ ว้ายนี่ข้างหน้าเห็ดหยังพี่น้อง เดี๋ยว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  ว้าย เต็มเลยอุ้ยรวมรวมเต็มเลย เห็ดอีหยังล่ะ ว้ายเห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะ เนี่ยสีชมพูเนี่ย เมื่อก่อนนี่เห็ดมันปู แต่ดอกยังน้อยหลายคักอยู่จ้ะ เนี่ยเอาไปสักก่อนเนาะ นี่เนี่ยตรงนี้ได้อยู่ หาออเดอร์เพิ่นจักหน่อยจ้ะ จักโลสองโล เบิ่งมือติสอยมือติไปเก็บราสเบอร์รี่ขายนำเขา พี่เด้พี่เด้ ป้าหลายอยู่เด้นี่เนาะ แต่ดอกยังเล็กอยู่เด้นี่ เอาไปสักก่อนดีกว่า หาดูจุดใหม่ดู จีว่า เห็นอีหยังพี่น้อง อีหยังนี่จ้ะ อะไรมันคืออะไร อะไรมันคืออะไร อันนี้เห็ดบ่กิน อันนี้คือเห็ดอีหยัง เห็ดผึ้งหวาน เฮ้อแต่ว่าเพิ่นเน่าแล้วจ้ะ อ๋อ เห็นแต่หัวเพิ่น แต่ตรงนี้ก็มีแต่เล็กๆอยู่
ไปตัดฟืน
แต่ดอกนี่ใหญ่แล้ว โอ้ตรงนี้ก็หลายด้วยค่ะ นู่นน่ะ แต่ดอกน้อยอยู่ บ่ผ่าน ไม่ผ่านไซส์ไม่ผ่านไซส์ พี่เด้พี่น้อง อันนี้ใหญ่อยู่จ้ะ นี่โอเคบ่ได้อยู่เนาะ มันพันได้พลืบมันได้ดอกใหญ่ มันได้พลืบแบบว่า หลายๆถุงมาใส่ด้วยจ้ะ ที่มาตักบลูเบอร์รี่มาใส่ มาดูด้วยเนาะ พูดนะน้อยๆจ้ะ มีอีกบ่ เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังผึ้งหวานผึ้งหวานเย้มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วผึ้งหวาน ได้กินแล้ว สองดอก หาอีกก่อน นี่ โดนปีตีดับ ก็จะได้พ่อเฮ็ดผึ้งหวานดอกสองดอก เนี่ย เนี่ย ต้มยำทำแกง แซ่บบักละคัก อือหือเห็นแล้วก็เลาะตัวละบัดนี้ เลาะตัวละค่ะ สิไปไสบัดนี้ เลาะติเราเลาะติเรา เลาะติเฮา เผื่อมีเจออีกดอกสองดอกสามดอกก็ยังดีเนาะ ฮ่า มันกี้ลืมถ่ายรูป เห็นเฮ็ดก็เก็บเอาโลดจ้ะบ่มีหน้าปกงามเขาจักเทื่อ เฮ็ดให้ก็สั่นวอกวอกวอกใส่ แล้วพอนะ มีหน้าตกกับกำลังการงานสร้างกับเขาจักเทื่อ ลองดูไปย่างไปเบิ่งเห็ดผึ้งหวานอีกดูค่ะ นี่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  เห็นแล้ว เห็นแล้วเก็บ ดอกก็ บ่ทันได้ใหญ่ปานใดดอกค่ะพี่น้อง จะเอาไปตื่มกับตัวที่อยู่บ้านเด้ ตัวนี้ดอกใหญ่ จะบอกว่าเมื่อกี้บ่ได้ถ่ายเด้อจ้ะ โอ้ย อันนี้คืออะไร ทำไมโดนกินหัวไปแล้ว เห็ดผึ้งหวานกำลังออกจ้ะ แต่มื้ออื่นฝนตกแห้งๆมื้ออื่นเนาะค่ะ สิปุ๊บปั๊บเลยแหละ กี่ที่ยามห้างนี่แหละตัวเนาะ ปะมันมีราคามีแค่นี้แหละ จะไปเบิ่งข้างล่างมาที่นี่ นี่ยังนะ มันเห็ดบ่ มันเห็ดบ่จ้ะ อ๋อเห็ดผู้ใดมาเตะ เตะต้มละงางเลย แสดงว่าสัตว์เพิ่นย่างผ่านจ้ะ ย่างหะย่างหะ เอาก็ได้ไปกินตัวเฮาเนาะ เห็ด สัตว์ป่าเพิ่นย่างหะ มันก็เลยล้มปะแงงเลย มันก็อยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ถ้าจะจำบ่ผิด เห็ดมันปูเหลือง แถวนี้แหละ จำบ่ผิดมันมีถนนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเบิ่งได้จ้ะ นี่นี่ เห็นแล้วจ้ะ ยังไม่ได้ออกออกดอกเดียว เฮ้ย แต่ก็ออกหลายดอกเลยจ้ะนี่ แต่ว่า รอยสัตว์กินมั้งจ้ะ สัตว์กินก็บ่ต้องเก็บเฮา กลับตัวค่ะ เดินออกเดินออก เอาเอาเอาใหม่ ไม่แท่ง ออกไปก่อนจ้ะ โอเคค่ะ ได้มาก็ เพิ่มกระถางหนึ่งเนาะ กลับแคมปิ้งเอ้ยกลับบ้านพักร้อนกันค่ะ ไปกินข้าวกินน้ำค่อยกลับมาใหม่ โอ้ยฮ้อน ฮ้อนตับแตกมานี่โอ้ตรงนี้ก็มีบลูเบอร์รี่ตัวเดียว เดี๋ยวเขาไปข้างล่างก่อนไปเบิ่งตรงนั้นก่อน อู้นี่ตรงนี้ดกคักพี่น้อง ดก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 น้อยใหญ่จ้ะโอเคอยู่นะ เนี่ยตก เดี๋ยว เดี๋ยวมาตักจ้ะจะไปเบิ่ง จ้า
I I am I am cutting fish.
ว้าวนี่ไงบลูเบอร์รี่มาม่า you have fun fish แล้ว you have one fish แล้ว ว้าว
It's a it's a big one.
เนี่ย big one เนี่ยมาเห็นบลูเบอร์รี่มาม่าตักก่อน นี่จ้ะบลูเบอร์รี่ มันใส่ได้บ่ ใส่บ่ได้ก็ค่อยใส่เอาจ้ะ เอาตัก เดี๋ยวมันจะข้ามมันจะข้าม ฮ้อน มันฮ้อนแล้วเมื่อย ปวดหลังจ้ะ มนุษย์ ว้าว ขอตัวตักกันจ้ะพี่น้องแต่ทายเป็นเป็นระยะระยะจ้ะ สวยงามดีอยู่เนาะ โอเคดี
Ja, for en sånn liten nebb. Al- Altså, altså for en liten nebb så er lille inne. Det er sånn fisken går på, men, men det biter ikke.
โอ้ยอย่าอย่า fish มนุษย์มนุษย์ have fish
Så du har
โอ้เร็ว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  take in มนุษย์เร็ว take in ที่ละ
Ta lin inn.
เออ stay แล้ว stay แล้วจะ take in
Du må til dere.
เดี๋ยว go แล้ว
Nei.
Stay.
Jeg er ikke mor.
โอเค have แล้ว
Maybe. Å ja, da er det bra.
มียาบลูเบอร์รี่มนุษย์ ดูมันจะใส่ได้บ่จ้ะตักไปก่อนเนาะ